สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักอยู่ทั้งบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็นั่งผิงไฟต้มกา มันหนาวเนาะ ต้มกากินกาแฟ นี่
ต้มน้ำร้อน
ต้มกานะ <laughs> ต้มกา ต้มกากินกาแฟ ต้มกา นี่เนาะ มันหนาวเราต้องกินอะไรร้อนๆ กินร้อนๆ นี่เนาะ มันหนาวจริงๆ วันนี้
นี่เลย โอ้ ปั๊มโคตรน้อยๆ อะ
โอ้ย หมาก็ยังหนาวเนาะ เห็นไหม
โอ้ย กินไปจนดอก
กลางคืนไม่ได้สุมไฟให้มันเด้ ตื่นก็กินกาแฟ เที่ยงก็กินกาแฟ ถึงตอนเย็นก็กินกาแฟ <laughs> จะมานอนแล้ว
นอนก็กินกาแฟนอน
เออ ตื่นเต้นเนาะ ช่างพงตื่นเต้น กินกาแฟ นอนไม่หลับ หนาวโง่อาบน้ำนี่เนาะ บาดนี่ กาแฟซองเดียว น้ำเต็มจอก <laughs> กินอิ่ม บ่แม่นกินแซ่บ <laughs> ข้อยเห็นอันช่างที่มาเฮ็ดเฮือนน้าออดนี่นะ น้ำน่ะเต็มจอก กาแฟซองเดียว กินอิ่ม บ่แม่นกินแซ่บกว่า
คิดเสือสมัยบ้านยามคืนไปภู สะเหล่ากาแฟน้ำดิบ โอ้
บ่ต้องสมัยหั้นน่ะ สมัยนี้ก็คือเดียวหั้นน่ะ คั้นต้มน้ำฮ้อนแล้วก็สะเหล่าอันนั้นหั้นนะ
ລາວຄົນບ້ານບົງ แถวอำเภอโพนสุวรรณ
ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ